มาค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเดียอีกครั้งนะคะ ในช่อง Perfume Diary วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับน้ำหอมตัวหนึ่งที่มันให้ความรู้สึกว่าเปิดมาแล้วได้กลิ่นเหล้าเลย Angels' Share ค่ะ Angels' Share ขวดแบบนี้คุ้นหน้าคุ้นตากันบ้างไหมคะ มีขวดเดียวนะคะ ลักษณะแบบนี้การออกแบบของขวดของ Angels' Share เนี่ยได้รางวัลด้วยนะคะ ถือว่าเป็นงานศิลปะชิ้นหนึ่งที่ทำออกมาได้เข้าใจแล้วก็สื่อถึงความเป็นเหล้าได้ดีมากๆเลยค่ะ น้ำหอมตัวนี้นะคะมาจากบ้าน Kilian ค่ะ แล้วเขาเปิดมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แล้ว ซึ่งถ้าใครเคยได้ยินชื่อของ Hennessy เนี่ยน่าจะคุ้นหูคุ้นตากันบ้างนะคะ กับการเป็นเหล้าคอนยักระดับโลก เหล้าคอนยักมันก็คือการที่เขาทำบรันดี้นะคะ เป็นการหมักผลไม้แล้วก็ทำมาเป็นเหล้า ซึ่งมันจะเฉพาะเจาะจงตรงที่ว่าถ้าเกิดทำในแคว้นคอนยักเนี่ยเขาจะให้ชื่อว่าคอนยัก แล้วคุณ Kilian ก็คือทายาทรุ่นที่เจ็ดของบ้าน Hennessy นั่นเอง เขาเนี่ยทำน้ำหอมตัวนี้ออกมาได้แบบ อืม ทุกคนพูดถึงเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็เราเองก็เป็นแฟนของบ้าน Kilian ด้วย และตัวนี้นะคะ เราให้เป็น favorite ของปี สองพันยี่สิบสี่ ของเราเมื่อปีที่แล้ว เราไปทำความรู้จักกับน้ำหอมตัวนี้กันให้มากขึ้นนะคะ Angels' Share จาก Kilian ค่ะชื่อของ Angels' Share เนี่ยแปลกันง่ายๆเลยว่าส่วนแบ่งของเทวดาเนาะ คือเวลาการที่เขาทำเหล้าบ่มเหล้าเนี่ยมันมีการระเหยออกไป ส่วนตรงเนี้ยแต่ละปีนะมันก็มีการระเหยไปค่อนข้างที่จะเยอะ ส่วนนี้เป็นเป็นส่วนที่แบ่งให้เทวดานะคะ ก็เลยเป็นที่มาของ Angels' Share ค่ะ ตัวนี้นะคะขวดของเขาเนี่ยก็จะเป็นทรงลักษณะของคล้ายๆกับแก้วนะคะ ไซส์นี้จะอยู่ที่ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ แล้วก็ฝาของเขาเนี่ยเป็นพลาสติกนะแอบหวังอยู่เหมือนกันว่าถ้ามันเป็นฝาแก้วนี่คือจะสวยมากๆเลยค่ะ ขวดของเขาเนี่ยได้รับรางวัล Best Design ด้วยนะคะสำหรับการดีไซน์ขวดน้ำหอมตัวนี้กลิ่นจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เราไปฉีดไปพร้อมๆกันเลยค่ะ กลิ่นของเขาเนี่ยเปิดมาเนี่ยจะเป็นกลิ่นของคอนยักค่ะ ใช้ cognac oil นะคะ Middle note ของเขาเนี่ยก็จะมี cinnamon มี tonka bean แล้วก็ oak absolute ก็คือเป็นกลิ่นของไม้โอ๊กนะคะ ส่วน base note ของเขาเนี่ยก็จะมีวานิลา มี praline ก็คือช็อกโกแลต แล้วก็มี sandalwood เดี๋ยวเรามาฉีดไปพร้อมๆกันนะคะ กลิ่นนี้ต้องบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะชัดประมาณนึงเลยอะโอ้อืมกลิ่นตรงเนี้ยที่เปิดมามันเป็นกลิ่นของเหล้าคอนยักที่ชัดเจนมากๆเลย กลิ่นเหล้าคอนยักเนี่ยมันเป็นกลิ่นของความหวานค่ะ ของหวานของผลไม้ อารมณ์แบบผลไม้แห้งๆนะคะ แล้วก็กลิ่นตรงเนี้ย cinnamon ค่อนข้างที่จะชัด เป็นกลิ่นของอบเชยที่ค่อนข้างที่จะชัดมาในเวลาแรกๆเลย ให้เราจินตนาการถึงนะคะ เวลาเราเดินลงไปข้างล่างของชั้นใต้ดินที่เขาบ่มถังไม้โอ๊กเนี่ย มันจะมีความเป็นชื้นๆอับๆ มันเป็นกลิ่นอับที่เรารู้สึกว่ามันเป็นอับของไม้ มัน มันหอมมาตรงเนี้ยมันเป็นอับที่มีเสน่ห์อะค่ะ จะมีความหวาน มีความนุ่มละมุนนะคะ แล้วช่วงกลางๆเนี่ยเขาจะทำให้เรานึกถึงว่ามันมีกลิ่นของช็อกโกแลตเบาๆผสมกับกลิ่นของวานิลาค่ะ จบท้ายด้วยกลิ่นของ sandalwood ที่มันมีความนุ่มละมุน tonka bean ตรงนี้นะคะทำให้เรารู้สึกถึงความอบอุ่นนะคะ มันให้อารมณ์แบบเหล้ากรึมๆ มันให้อารมณ์แบบหวานผลไม้แห้งแอลมอนด์เคลือบคาราเมลประมาณนั้นเลยค่ะ ได้กลิ่นแบบนี้หน้าหนาวแล้วแบบอื้อหือฟินมากๆเลย ซึ่งตอนนี้เวกัสของเราเนี่ยก็เริ่มเข้าสู่หน้า fall autumn แล้วค่ะ กลิ่นมันทำให้รู้สึกถึงความอบอุ่นแล้วก็เหมาะสมมากๆ คือใช้กลิ่นเนี้ยสักประมาณสามสเปรย์สำหรับเรานี่คือเอาอยู่แล้วนะคะ นี่เรื่องของความกระจายตัวเขากระจายตัวได้ค่อนข้างที่จะดีเลยโปรเจกต์ค่อนข้างที่จะดีเลย ก่อนหน้านี้ที่เราจะมาถ่ายทำครั้งนี้นะคะ เราเคยถ่ายทำมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่ามันเกิดการเสียไฟล์ไปนะคะ แล้วก็เราฉีดแล้วเราไปโดนบนแล็ปท็อปอะเปิดขึ้นมาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์กลิ่นยังอยู่ชัดเจนมากๆเลย คือตรงเนี้ยติดเสื้อผ้าดีติดผิวดีนะคะ แต่ว่าเขาอาจจะอยู่ที่สักประมาณ ห้าหก ชั่วโมง แล้วก็จะค่อยๆเบาลงเบาลงแต่บนเสื้อผ้า ติดอยู่บนเสื้อผ้าได้แบบชัดเจนนานมากๆเลยนะคะ ส่วนเรื่องบนผิวเราเนี่ยอาจจะอยู่ได้ที่ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมง เขากระจายตัวค่อนข้างดีเลยค่ะ อากาศหนาวๆแบบนี้นะคะ ไม่มีอะไรเหมาะไปกับการใช้กลิ่นแบบอบอุ่นนะคะ แล้วก็ให้ความละมุน คือกลิ่นเนี้ยมันเหมาะมากๆเลยกับการฉีดในอากาศที่มันเย็นขึ้นหนาวห้องแอร์ประมาณนี้เลยนะคะ กลิ่นเนี้ยผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ได้เราคิดว่ามันยูนิเซ็กค่อนข้างที่จะเป็นตรงครึ่งๆเลย ส่วนตัวถ้าเกิดได้กลิ่นแบบนี้บนตัวผู้ชายนะคะ เราว่ากลิ่นเนี้ยมันเซ็กซี่มากๆ ตัวเองใช้เองเนี่ยยังก็ค่อนข้างที่จะคิดว่ามันเป็นทางแบบนั้นนะคะ เซ็กซี่ในขณะที่ถ้าผู้ชายได้กลิ่นแบบนี้บนตัวผู้หญิงก็คิดว่ามันเซ็กซี่ ผู้หญิงเองได้กลิ่นบนตัวผู้ชายก็ว่าเซ็กซี่ค่ะ เพราะฉะนั้นเป็นกลิ่นที่เราเลือกไปเดทด้วยนะคะ แล้วก็ไม่เหมาะนะคะกับการใช้ไปในออฟฟิศที่มันเป็นออฟฟิศที่มันมีแบบเป็นช่องแคบๆหรือว่าต้องอยู่กับใกล้เพื่อนร่วมงานมากๆกลิ่นแบบนี้เราไม่แนะนำส่วนตัวเรานะคะสามารถใช้กลิ่นนี้ไปทำงานได้เพราะว่ามันเข้ากับบรรยากาศสถานที่ทุกๆอย่างที่เราทำงานฉะนั้นกลิ่นนี้เราใช้ได้นะเพื่อนๆที่ทำงานเป็นลักษณะของออฟฟิศเนี่ยก็ต้องระวังมือเพราะว่ากลิ่นเนี้ยมันค่อนข้างที่จะกระจายแรงแล้วก็อาจจะรบกวนเพื่อนฉีดเยอะๆเรียกว่ามึนได้เลยนะคะกลิ่นนี้ไม่ไปจิมนะคะเพราะว่ามันเวียนหัวมากๆแล้วเหมาะกับการไปไนท์คลับไปปาร์ตี้ต่างๆคือกลิ่นมันกระจายตัวได้แบบดีแล้วยิ่งเวลามันไปผสมกับกลิ่นในคลับนะอื้อหื กลิ่นนี้ต้องบอกว่ากลิ่นเหล้ากลิ่น tobacco มันเป็นทางของเราอยู่แล้ว ต้องบอกว่ากลิ่นนี้เราชอบมากจริงๆนะคะ ถือให้เป็น favorite ของปีที่แล้วเราใช้ค่อนข้างจะเยอะในช่วง festive ในช่วงของฤดูกาลของเทศกาลเราหยิบมาใช้บ่อยมากๆ มันเข้ากับสถานการณ์แบบนั้นที่สุดเลยค่ะ กลิ่นนี้อาจจะไม่ใช่กลิ่นที่สามารถใช้ daily use หรือใช้ได้ในประเทศไทยที่อากาศร้อนๆบ่อยๆเนี่ยเราอาจจะไม่เลือกใช้เลยนะคะ ไม่แนะนำให้ฉีดในอากาศที่ร้อนๆ กลิ่นมันค่อนข้างที่จะมีมวลหนักค่ะแล้วมันอาจจะทำให้คุณเวียนหัวปวดหัวได้ค่ะ กลิ่นนี้ถามว่า safe ไหมสำหรับ blind buy นะคะ เราไม่คิดว่ากลิ่นนี้ safe นะคะ เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะ enjoy กับกลิ่นเหล้าไม่ใช่ทุกคนจะ enjoy กับความ project ความหวานอะไรแบบนี้ คุณต้องไปลองเองค่ะ แล้วกลิ่นนี้นะคะ อืม กลิ่นนี้ถ้าคนที่กำลังมองหากลิ่นสำหรับหน้าหนาวคือกลิ่นนี้ใช่ใช่ที่สุดเลยค่ะ กลิ่นนี้มันให้อารมณ์แบบนึกถึงเตาผิง นึกถึงหน้าหนาว นึกถึงไฟอุ่นๆนะคะ ขนมวานิลาประมาณนี้เลยค่ะ ความหวานที่เขามาตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้ามันอยู่เหมาะกับอากาศ เหมาะกับสถานที่กลิ่นนี้คือดีมากๆจริงๆ เป็นอีกหนึ่งกลิ่นเลยที่เราอยากแนะนำให้ไปลองดมดูนะคะ ตอนแรกๆคุณอาจจะยังไม่เข้าใจ แต่พอได้ลองไปเรื่อยๆเราต้องบอกว่าคุณจะหลงรักกลิ่นของ Angels' Share ค่ะ เราว่ากลิ่นนี้เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่จะต้องทำให้คนทักคนถามได้แน่นอนว่าใช้กลิ่นอะไรมานะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะไปแล้วบาย ถ้ามันอยู่บนตัวผู้ชายคือต้องบอกเลยว่าระทวยนะคะกลิ่นแบบนี้คือทำให้เราเสียอาการได้อีกหนึ่งตัวเลยค่ะ อืม Angels' Share